สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว
เจ๊
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่น
ตอนนี้เราอยู่กับเกม
อะไรอะ
อืม
Ready Set Cook ค่ะ
เย
Ready Set Cook เย้
้
เป็นเกมที่อยู่ใน Messenger โอเค
อะไร
เล่นกันเลย
อ่ะ start
เทปปันยากิ
อ่าเข้าไปที่ร้านอาหารโอเคบีบีมทำผัดเราทำดีฟราย
โอเค
ชดาเสิร์ฟนะ
เอเชีย
เราไอติมโค้ก
ไอติมโค้กเสิร์ฟ
ล้างจาน
<laughs> รู้สึกว่าล้างจานงานหนักสุด
<chuckles> ไม่เป็นไรเพื่อนเราไหว สวัสดีค่ะ เออ จ้า แป๊บนึงค่ะพี่ โอเคค่ะจำมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่เดี๋ยวหนูจานให้ นี่ค่ะเอาไปเลย
เออเออฉันต้องทำอะไรเออ
กุ้งกุ้ง
ดีมาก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 
อ้ออ้ออ้อ
โอเคจ้ะ
อ้อจานจานอะไรวะ
ลูกค้าเอ่ยจานก็อยู่แค่นี้
หัดหยิบเองบ้างดา
โอเคจ้ะ
จริง
โอ้ my god นี่น้อง
หัวเด้ง เดี๋ยวเราตักเฟรนช์ฟราย <chuckles> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ welcome โอ้ย welcome หนึ่งกุ้งกุ้งกุ้งที่ไฟก่อนแป๊บนึงคุณลูกค้าอย่ารีบ
สวัสดีค่ะพี่
เออกุ้งเสร็จแล้ว
โอ้ ยเอาไปค่ะจานโอ้ยมึนหัวไปหยิบเป็นไฟให้
โอเค ดีมากเฮ้ยกุ้งหมดชี้กุ้งหมดเร็วมากลูกค้ารอกุ้ง
สวัสดีค่ะแป๊บนึงนะโอ้ยแม่ค้า
โอเคเสร็จปรุงต่อเรียน
เฮ้ยขอบแป๊บนึง
เสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เจี๊ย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 
ทันทันไม่ทันเอ้ย
ปุ้งปุ้งแต่กระดังกระดังดังกูรูเอเดโกรกาโนมิดา
โคกโคก
<laughs>
โอ้ยไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมันมองยังไงอะ
อืมเราหยิบจานให้เอเชีย
ขอบคุณ
ไม่เอา
ไอติมแป๊บนึง
ทำอยู่ทำอยู่ทำไอติมอยู่
อ๋อ วางจานเลย
โอเค กูรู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 
แป๊บนึง อ๋อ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 กำลังวิ่งไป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 
แป๊บนึงนะลูกค้า
โอเคขอบคุณมากมาครับ
โนพอมแพม โอเคกุ้งใส่พอดีปึ้งโอเคไปพูด
สวัสดีค่ะ โอ้ยชัดช่วงเช้า
เวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว อุ้ย
อุ๊ย
มันพลาดตรงไหน
โอ้ยพลาดตรงนี้เลยที่พลาดจานไม่ที่วางจานไม่ทัน
คนเดียว คนที่อยู่บนริมขวาสุด ริมบนขวา
ไม
อุ๊ยอีกแค่ห้าดาวเอง
่
อีกห้าเหรียญ
<laughs> ห้าดาวก็มีความหมาย งั้นเราชอบเอาชนะกันมาแต่เรื่องเลย
ปุ้งปุ้งเกี่ยวกับกระดังดังกูรู เย็น
อยากเล่นอ่ะ
มีดา
กุ้งกุ้งตรึก
ปุ้งปุ้งเกี่ยวกับกระดังดังกูรูอันนี้ก็ได้ของจะกระดังมีดา สวัสดีค่ะเว้ย
ไลฟ์สดเหรอ
โอ้ยไปนั่งอะไรตั้งไกล
เออเออน้องเฮ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย
ไปนึงนะคะ สวัสดีครับพี่เอาอะไรเอาอะไร เออพักหายใจแป๊บ เออ
ว้ายเหยียบตุ๊กตุ๊ก
ไม่ไม่ไม่
ทันทันทัน
อุ้ยไก่ทอดหมดกระทันหันว้าย โอเค ได้อยู่ได้อยู่
อ้าว
ตอนนี้คือมองไม่ออกว่าใครเป็นใครแล้วตาลายมาก
เดี๋ยวนะเอเชีย เอเชียเอากระทะเราไปทำไม
เรากดมั่ว เราอยู่ไหนวะ เป็นไฟเป็นไฟ
เราเสร็จแล้วค่ะ
เราอยู่ไหนวะ
ไก่ทอดเราไม่ถึงนะจ๊ะ
เอาจานไปล้าง ฮะ อะไรนี่
เฮ้ยเย้ยเย้ยแพ้หมด จานเท้าจานเท้า
ไอติมไอติมกำลังไป จานหนึ่งจานหนึ่ง
จานจานจานกำลัง
จานโอเค
What the hell
ว่าใจผมว่า เฮ้ยแล้วเรากระทับไปทำไม
มากัดเมาเบี้ย
ปิ้งปี ไปเลยไปเลย ยกไปเลย ถูกต้องถูกต้องไปเลยไปเลยถูกต้อง
ไปเลย
เอาตัวเราอยู่ไหนอะ รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย ได้กับพี่ ว้ายลูกค้าลูกค้า
โอ้
<laughs> บอกสิว่าเราพลาด
อุ้ยเกือบ
ไม่พลาด เฮ้ย ผ่านแล้วเปล่า?
เฮ้ย
ผ่าน
เย้
เย้ อีกสองด่าน
เจ็บไหมอุ้ยสิบนาทีพอดีเลย
<laughs>